มาดูกันว่าสื่อมวลชนและกูรูด้านรถยนต์จะรีวิวรถกระบะไฟฟ้า RIDDARA RD6 อย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ
อัตราเร่งแน่นอนฮะ ดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Eco ขนาดเราอยู่ในโหมด Eco นะ ยังเหยียบดีแบบเรียกได้ว่าแบบ โอ้โห ทันใจตามเท้านะครับ
อืม
แน่นอนฮะ อัตราเร่งของรถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้เขาดีอยู่แล้ว จุดเด่นเขาอีกหนึ่งจุดก็คือระบบช่วงล่าง ผมว่ามันปรับเซตมาได้กำลังดีเลยอะผมชอบในช่วงล่างที่เป็นแบบนี้นะฮะ โดยที่มันไม่ได้แข็งจนเกินไปนัก แต่ยังมันให้ความนุ่มและหนึบอยู่นะครับ
คือตอนที่ผมนั่งพี่อาร์ตคือเวลาเราเจอหลุม
ครับ
ความเร็วตอนต่ำอ่ะมันผ่านไปแบบ มันเก็บหลุมพวกนั้นไปหมดเลยอ่ะคือมันผ่านแบบไร้รอยต่อไปเลย
ใช่ที่ปรึบปรึบปรึบ
แต่ถ้าความเร็วสูงมันอาจจะดูรู้สึกว่ากระด้างแต่ว่ามันเป็นรถกระบะที่รูดหลุมในเมืองไทยได้มันมาก
กระด้าง ใช่
คือบอกว่าขับมันแล้วก็คนนั่งจริงนะบอกเลยนะถ้าเป็นรถไซส์เนี้ยปกติถ้าขับไม่ดีผมจะรู้สึกโคลง
ใช่ อันนี้ไม่โคลง
แต่คันเนี้ยเฮ้ยนั่งแล้วแบบไม่มึนอ่ะ
ใช่
คือคุณเมื่อกี้ลองขับใช่ไหมเหมือนรถเล็กเลยโอ้โหขับเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ใช่ มันมีความคล่องตัวสูงเพื่อนมันมีความ
ครับผม
เพราะว่าด้วยความอัตราเร่งที่เขาดีเนี่ย แล้วก็ตัวรถกระบะเนี่ยเราเห็นคันใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือมันก็เท่ากับกระบะไซส์ทั่วไปอย่างเงี้ยแหละ
อืม
นะครับ มันก็ให้ความคล่องตัว เหมือนกับกระบะทั่วไปเลยนะครับ
ใช่
สมมติเราอยากจะเข้าช่องหน้าเนี่ย เรากดพรุดมันไปเลย
ใช่
อ้าว ไม่ต้องมารอรอบเหมือนกระบะทั่วไป
สัมผัส Riddara คันจริง และทดลองขับด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ Motor Expo และโชว์รูมทั่วประเทศ